สวัสดีครับ วันนี้ยาวนิดนึงนะครับสำหรับการวัดงานคิดค่าแรงให้ช่างนะครับ ผมก็คืองานบางอย่างเนี่ยผมจะตัดให้ช่างผมเหมานะผมทีนี้การวัดพื้นที่งานนะผมคืออย่างนี้นะผมจะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ คือเราต้องตกลงกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันนะครับ ว่าวัดกันยังไง คืออย่างนี้นะผมการวัดสมมติผมวันนี้ผมเอาท่อนบนของโครงหลังคาเหล็กแล้วกันนะครับผมระหว่างโครงหลังคาเหล็กไปถึงมุงนะครับ คือตัวอย่างบ้านหลังนี้เนี่ย84 ตารางเมตรนะผมบ้านกว้าง 7 เมตร ลึก 12 เมตรนะผมก็บ้านตัวบ้านจะแค่ 84 ตารางเมตรนะผม แต่ว่าตัวหลังคาเองจะใหญ่กว่านั้นนะครับผมเพราะว่าหลังคามันจะมียื่นหน้ายื่นหลังยื่นข้างนะผม เบ็ดเสร็จแล้วนี่จะอยู่ที่ประมาณ 120 กว่าๆนะผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้วิธีการวัดให้ช่างทำหลังคานะครับ ก็คือจะไม่ใช่ 84 ตารางเมตร เราไม่ต้อง 120 กว่าๆนะครับ อันนี้สมมตินะครับ คือถ้าเรายื่นสัก 80 เซนผมโดยรอบนะครับผมก็จะประมาณนั้น วิธีการคิดราคาสมมติ ช่างเหมาค่าแรงเรา 150 หรือ 200 อย่างนี้ เราก็ไปคูณ 120 เลย สมมติเราวัดได้ 120 ทั้งหมดนะครับ คือ พื้นที่หลังคาเนี่ยมันจะใหญ่กว่าพื้นที่การวัดหน้างานที่เป็นสมมติบ้านหลังนี้ 84 ตารางเมตรนะครับผม คือแล้วแต่หลังคาของบ้านแต่ละหลังนะครับ อาจจะยื่นมากยื่นน้อยไม่เท่ากัน แต่ว่าเวลาทำหลังคานะครับช่างก็จะวัดเต็มเต็มคือโครงเหล็กเนี่ยโครงเหล็กไปถึงไหนก็วัดเท่านั้นนะครับผม แต่วิธีการคิดบ้านนะครับบางทีการคิดราคาบ้านเป็นตารางเมตรเนี่ยสมมติเราเหมาค่าแรงรวมทั้งหลังเนี่ย เป็นตารางเมตรไม่ได้วัดอย่างนั้นนะครับ ก็ได้แค่ 84 นะครับ แต่ว่าช่างหลังคาเองก็จะต้องวัดเต็มนะครับ คือก็จะวัดอย่างนั้นนะครับ คืออันนี้แล้วแต่ตกลงกันนะครับ แต่ว่าของผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ทีนี้ วิธีการทำโครงหลังคาของผมนะครับ ผมก็คืองานหลังคา ผมจะเอาให้เสร็จท่อนบนเลยนะครับ คือ ตัวหลังคา เชิงชายฝ้ารอบนอกแล้วก็ผนังใต้หลังคาเนี่ยเสร็จเลย รวมทาสีด้วยนะครับ คือของผมเนี่ยจะทำท่อนบนให้เสร็จเพราะว่า เวลาเราทำตัวบนเสร็จแล้วทีหลังเนี่ยถ้าเกิดเป็นงานก่ออิฐมาก็จะไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องนั่งร้านแล้วนะครับผมนะครับ คือผมจะเอางานท่อนบนให้เสร็จเลยนะครับก็คิดเป็นชุดๆไป คือแล้วแต่เทคนิคและวิธีการทำงานของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วของผมเนี่ยโครงเหล็กฝ้านะครับ โครงฝ้าเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กนะครับผมติดพร้อมกับโครงหลังคาเลย ถ้าเป็นงานลักษณะนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น งานปัญญานะผมก็ทำเหมือนกันนะครับงานทรงจั่วถ้าเป็นโครงหลังคาเหล็กผมก็จะทำเหมือนกันคือทำโครงฝ้าติดกับโครงหลังคาไปเลยเป็นเหล็กนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กเลยเพราะว่า จะได้ไม่มีปัญหาภายหลังคือเคยเจอนะครับ คือเอาซีไลน์มันก็ประหยัดนะผมประหยัดกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าปัญหาภายหลังมันจะมีตามมาเยอะนะครับ วิธีการทำงานของเราเราเลยเปลี่ยนแปลงเอาเป็นเหล็กเลยนะครับ คือเชื่อมติดกับโครงหลังคามาเลยนะครับ แล้ววิธีการทำก็จะแตกต่างกันไประหว่างทรงปัญญาทรงโมเดิร์นทรงจั่วนะครับผมนะครับ ทีนี้วิธีการคิดนะครับ ตัว หลังคาเราคิดใหญ่กว่าพื้นที่บ้านนะครับผมทีนี้ตัวฝ้ารอบนอกนะครับผมงานตัวฝ้ารอบนอกสมมติชายคาตัวนี้ผมจะกว้างแค่ 80 เซนนะครับโดยรอบ เราวัดตามยาวนะครับ คือยาวเท่าไหร่เราเอาเท่านั้นเราไม่ได้คิดเป็นตารางเมตรนะครับผมวัดเอาตามยาวเลย สมมติหลังนี้จะได้อยู่สักประมาณ ประมาณ 60-70 เมตรนะครับผมเราก็วัด 60-70 เมตรไม่ใช่ 60-70 ตารางเมตรนะครับเพราะว่าถ้าวัดเป็นตารางเมตรเนี่ยช่างค่าแรงช่างจะได้น้อยกว่าที่เป็นเมตรนะครับเพราะว่ามันแคบกว่านะครับคืออย่างนี้ผมให้เต็มเลยเพราะว่าความกว้างเนี่ยอยู่80เซนนะครับ สมมติหลังนี้ ชายคายื่น80เซนถ้าวัดเป็นตารางเมตรช่างก็อาจจะได้น้อยกว่านะผมและตัวนี้นะครับตัวผนังใต้หลังคาที่เห็นโครงเหล็กตั้งๆนี่ก็เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะคิดตามยาวแต่ว่าบางช่วงเนี่ยอย่างหลังนี้ข้างหน้าเนี่ยจะสูง1.20 เมตรนะครับผม แต่พอหลังคามัน slope ต่ำลงไปเรื่อยนะครับ ข้างล่างมันก็จะข้างหลังเนี่ยมันจะเหลือนิดนึงนะครับประมาณ3แผ่น4แผ่นผมก็วัดตามยาวให้เหมือนกันนะครับผมนะครับ เนี่ยครับโดยรอบบ้านเลยนะครับคือทั้งผนังใต้หลังคาทั้งฝ้ารอบนอกกันนะครับผมก็จะวัดให้ช่างอย่างนี้วิธีการคิดค่าแรงของผมนะครับก็คือเราก็จะตกลงกันก่อนนะครับแต่ ถ้าวัดเป็นตารางเมตรมันยุ่งยากนะผมก็คืออย่างผนังใต้หลังคาที่เป็นแหลมๆลงไปอย่างเงี้ยนะผมข้างหลังมันก็จะเล็กใช่ไหมข้างหน้ามันสูง เราก็วัดให้ตามยาวไปเลยข้างหน้าก็ช่างอาจจะ สมมติอันนี้1.20 เมตรข้างหลังเหลือแค่40เซนอย่างนี้นะผมเราก็วัดตามยาวยาว10เมตรก็วัด10เมตรไปเลยนะครับส่วนฝ้ารอบนอกวัดตามยาวโดยรอบเลยนะครับ ฝ้ารอบนอกหลังนี้จะได้อยู่ประมาณ45ถึง50เมตรเราก็วัดตามยาวคูณไปค่าแรงสมมติค่าแรง150ก็เอาไปคูณนะครับผมนะครับ แล้วทีนี้ พวกไม้เชิงชายนะครับไม้เชิงชายกับฝ้ารอบนอกจะเท่ากันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีประดับพวกไม้ระแนงไม้อะไรนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมพูดถึงวิธีการคิดค่าแรงนะครับว่าคิดประมาณไหนก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับเผื่อในช่างมือใหม่นะครับผมเวลาไปทำงานแล้ววัดงานไม่ถูกกันนะครับผมว่าวัดยังไงนะครับ ส่วนงานก่ออิฐเราก็จะวัดกันเป็นตารางเมตรนะครับอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็เป็นตารางเมตรก็มี2อย่าง มีหักทับหลังกับไม่หักทับหลังไม่หักวงกบนะครับผมก็มีหลากหลายอย่างนะครับแล้วแต่วิธีการคิดนะครับทีนี้งานทาสีถ้าเป็นลักษณะนี้ตีให้เป็นเหมาเลยนะครับคือถ้าเราตีเป็นตารางเมตรนี่มันอาจจะคิดกันยากอยู่นะครับเราก็ให้ช่างว่าเป็นเหมาเลยว่างานนี้จ็อบนี้เอาเท่าไหร่ ทำ3คนทำกี่วันก็กะเอาแล้วก็มาไล่บวกกำไรให้เขานิดหน่อยก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับผมนะครับ เนี่ยครับก็จะมีพวกเห็นไหมพวกตกแต่งสีขาวนี่ลงมาอีกอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยคิดกันอีกทีหนึ่งแต่งานฝ้ารอบนอกผมก็จะมีพวกไม้หม้อพวกอะไรเสร็จมาเลยนะครับผมเนี่ยครับงานทำหลังคานะครับผมก็จะเสร็จลงมาอย่างนี้นะครับจนถึงตัวสีเข้มๆนะครับผมนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ